ที่ไหนซ่อมของให้ดี บริการเป็นเลิศพี่น้องให้ไว ปัญหาไหนเราจัดการให้หมด เข้ามาที่นี่รับประกันใส่ใจ เราทำด้วยใจรวดเร็วไม่รอ ซ่อมแล้วกลับไปใช้งานได้ตัวต่อ บริการดียิ้มแย้มทุกคน เรื่องไม่ซ่อมของไม่ต้องกลัวปัญหา ทุกเครื่องทุกยี่ห้อเรามีทั้งนิด ไม่ว่าติดไวรัส หรือจอแตกกระทบ มาตั้งใจดูแลให้คุณไม่ผิดหวัง เรื่องไม่ซ่อมของเพื่อคุณทุกวัน